สภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษและคณะกรรมการสหพันธ์สมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดน ได้นำข้าวสารอาหารแห้งมอบให้กำลังทหารชายแดนกองกำลังสุรนารีอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษพร้อมชื่นชมและให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับ วันนี้ดร.สมยงแก้วสุพรรณประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นร่วมกับนางมนวิภาโบจรัสครับรองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษพร้อมคณะกรรมการสหพันธ์สมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนและคณะ ได้นำข้าวสารอาหารแห้งไปมอบให้กำลังทหารชายแดนกองกำลังสุรนารีอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษภายในกองบังคับการหน่วยเฉพาะกิจที่1อำเภอกันทรลักษ์เป็นการรวมทานน้ำใจคนอีสานส่งต่อทานน้ำใจให้กำลังใจพลทหารหารในการปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องรักษาอธิปไตยของชาติในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นจังหวัดมหาสารคามจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดอำนาจเจริญและจังหวัดศรีสะเกษนะครับพร้อมคณะกรรมการสหพันธ์สมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนพ่อค้าประชาชนรับบริจาคข้าวสารอาหารแห้งและเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นเพื่อนำมามอบเป็นสายทานน้ำใจให้กับพี่น้องเหล่าทหารหารที่ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนไทยกัมพูชาโดยมีนายอำเภอกันทรลักษ์นายกกิ่งกาชาดอำเภอกันทรลักษ์ร่วมให้การต้อนรับและรับมอบก่อนส่งต่อให้ผู้แทนกองบังคับการหน่วยเฉพาะกิจที่1ครับ โอกาสนี้คณะกรรมการสภาวัฒนธรรมและคณะกรรมการสหพันธ์สมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนต่างได้ชื่นชมและให้กำลังใจพี่น้องเหล่าทหารหารในการปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยขอให้มีสติและอดทนต่อการยั่วยุของฝ่ายทหารตรงข้ามเพื่อความสงบและไม่เกิดการสู้รบเพราะหากเกิดสงครามหรือต่อสู้กันขึ้นมาจะสร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนทั้งสองประเทศครับ ชัดชัยพรหมมาศถ่ายภาพจิตภาสกล้วยนิดข่าว สุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน